สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะฟุกก็มี ของเล่นใหม่นะคะ ไปซนมาอีกแล้วนะ ไปเอฟก้านนะคะ ตัดสดนะคะของกวักมรกตดำด่างนะคะ ต้นนี้เนี่ยก็ออกจะเป็นสีส้มๆนะ เดี๋ยวลองหมุนโชว์ตัวให้ดูสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ด่างสวยนะคะ ก้านน้องก็คือแบบ เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นด่างลงก้านแบบนี้นะ ฟุกก็ต้อง ลองดูนะคะว่าถ้าเราชำแล้วจะเป็นยังไงนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะชำทั้งก้านไหมนะคะ แต่ก็ คิดว่านะคะ ถ้าฟุกอยากได้จำนวนนะ ฟุกก็ควรจะ ต้องหั่นชำนะคะ เป็นใบติดก้านนะ ฟุกเองก็ปรึกษาทางพี่ที่เป็นเจ้าของที่เขา ปล่อยน้องก้าน ดำด่างอันนี้มาให้ฟุกนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้จำนวน เป็นชำใบพร้อมก้านไปก็จะได้หลายต้นนะคะ วันนี้นะคะก็เลย จะมาทำคลิปนะคะชำ ใบบวกก้านนะคะ ของน้องกวักมรกตดำด่างต้นนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาหัดทำหัดชำไปด้วยกันนะ ฟุกเองก็มือใหม่มากเลยยังไม่เคยทำนะคะ ก็อยากจะได้ลองทำนะคะ เองดูว่าเอ้ยผลงานของเราชำแล้วจะรอดไหมยังไงนะคะ เวลาปลูกต้นไม้แล้ว เขาเติบโตด้วยฝีมือของตัวเองอ่ะมันชื่นใจเนาะโอเค ซื้อมามันก็สวยเลยแหละ อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าถ้าเราปลูกเองขยายเองแล้วรอดนะคะ ไม่ตุยแล้วน้องก็สวยเนี่ยเราก็ จะชื่นใจเนาะ ฟุกไปรื้อน้องออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นกิ่งตัดสดนะคะ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาหั่นน้องกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้ตัดเป็นแนวทะแยงนิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวฟุกขอเริ่มตัดจากข้างล่างก่อนนะ นะคะ ฟุกก็จะตัดเฉียงเฉียงเฉียงนะคะ แบบนี้นะ นี่ก็จะเป็น ก้านที่1นะคะ แล้วก็ฟุกไปดูมาเขาจะบากที่ก้นของน้องด้วยนะคะ ให้เป็น สี่แฉกนะคะ ฟุกก็จะลองทำตามนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ work ไหมขนาดไหนนะคะ ก็ เรามาลองไปพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ ฟุกก็บากลึกเข้ามานะคะ ประมาณนี้ เห็นไหม นะคะ เป็นสี่แฉกนะคะ บากแล้วเรียบร้อย ใบถัดไปนะคะ ใบนี้นะคะ ฟุกก็จะให้เขามีก้านเอาไว้ละค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แหมต้นแรกนะคะ ก็มือสั่นๆอยู่นะคะเนี่ย นะคะ แบบนี้ ต่อเลยนะ แบบนี้นะคะ การตัดติดก้านนะคะ ก็เข้าใจว่าจะทำให้น้องเนี่ยเขา สามารถนะคะชำแล้วก็ออกรากออกโขดได้ไวกว่าการที่เด็ดแต่ใบอย่างเดียวนะคะ ฟุกก็เลยเลือกที่จะ ตัดมานะคะ พร้อม ก้าน เลยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าชำออกมาแล้ว น้องเขาเนี่ย จะเป็นอย่างไร ใบไหนเขาจะให้ลูกสวยไม่สวยยังไง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้ฟุกจะชำแบบหูกระต่ายแบบนี้เนาะ เพราะว่าก้านเขาเล็กๆแล้วว่า ตอนแรกตั้งใจจะแบ่งนะ แต่ว่าอุ๊ยเห็นเขาเล็กแล้วก็เลยอย่าพึ่งเลยนะคะ หลังจากแบ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ฟุกก็จะถ่ายเก็บไว้นะคะ ทั้งหน้าใบหลังใบเลยนะ ไว้เป็นเรคคอร์ดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องเขาออกต้นใหม่มาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงค่ะ และนี่ก็คือวัสดุที่ฟุกจะใช้ชำในวันนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี เพอร์ไลท์นะคะ กรวดแม่น้ำ ดินใบก้ามปูหมักค่ะ ถ่านหุงต้มนะคะ ทุบเล็กๆนะคะ ดินก็จะมีดินญี่ปุ่น2อันนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น ใบมะขามหมักค่ะ เวอร์มิคูไลท์ ปุ๋ย ปลาหมักนะคะ สตาร์เกนจีกันแมลงค่ะ แล้วก็ออสโมโคส13 13 13 เล็กน้อยนะคะ จริงๆ วัสดุชำฟุกเข้าใจว่าจริงๆแค่กรวดแม่น้ำอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถชำน้องได้แล้วนะ เพียงแต่ เผอิญ ฟุกมีวัสดุเหล่านี้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยจะลองเอามาผสม เพื่อ ชำดูนะคะว่าผลออกมาจะโอเคไหมทั้งโขดและรากจะดีหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีวัสดุประมาณไหนที่บ้านฟุกว่า แค่มีแค่ทรายเนี่ย ก็ชำน้องได้แล้วแหละนะคะ เน้นให้โปร่งนะคะ ให้ระบายน้ำดีนะคะ อย่าให้น้ำขังฟุกว่าน้องเขาน่าจะงอกนะ แต่ว่า ก็กันเหนียวไว้ก็จะมีในส่วนของ สตาร์เกิลจีไปด้วยอ้อ เดี๋ยวฟุกไปเพิ่มตัวไตโคเดอร์มานิดนึงค่ะ นี่นะคะ เป็นไตโคเดอร์มานะคะ ก็แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ แค่ให้ เชื้อตัวนี้เขา ช่วยฆ่าเชื้อราที่ไม่ดีนะคะ จะได้ไม่เน่านะ ก็ผสม ทุกอย่างนะคะ คลุกเคล้ากันเลย ทุกคนจะเห็นว่า ร่วนซุย มากเลยนะคะ มีทั้งเพอร์ไลท์ทั้ง อะไรต่างๆเนี่ย นะคะ วัสดุชำก็พร้อมแล้วนะคะ กระถางก็พร้อมแล้ว อันนี้ฟุกใช้เป็น กระถางนะคะ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวฟุกจะใช้ถาด รองต้นกระถางเนาะ ให้วัสดุปลูกของเราอ่ะคงไม่ไหล ออก เผอิญมีถาดนะคะ บางคนเขาก็จะใช้เป็นตะข่ายไนล่อนนะคะ ตัดแล้วก็วางเอาไว้ ก็มีนะคะ แต่อันนี้ฟุกมีถาดก็เลยใช้ถาดค่ะ เราก็เอาวัสดุปลูกนะคะ ใส่เข้าไปเลย น้องก้านนะคะ ก่อนเลย ก็ จะได้เป็น ลักษณะนี้ค่ะ ฟุกเห็นเขาชำเป็นทรายกันนะ ก็คือดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือกบลงไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ฟุกเห็นเขาชำแค่ทรายอย่างเดียวอะ ก็ได้แล้วอะอันนี้ก็คือแบบ ลองแบบนี้ดูนะคะว่า ไม่รู้ว่าแบบไหนมันจะ ตรง จะแบบว่าแบบไหนนะคะ ถึงจะดีที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นต้นแรกที่ฟุกลองทำนะคะ วางลงไปตรงๆนะคะ แล้วก็ เอาวัสดุปลูก ลงไปแบบนี้เลย จะเห็นว่าวัสดุปลูกก็คือร่วนซุยมากนะคะ ร่วนซุยระบายน้ำดีมาก น้องค่อนข้างจะ ก้านอยู่นิดเดียวนะคะ เลยกบเข้าไปให้ชื้นๆสูงหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นำ ใบน้องกวักนะคะ ชำลงวัสดุปลูกนะคะ ครบแล้วนะคะตอนนี้ได้ทั้งหมด 8 กระถางแบบนี้เลย เราก็จะมา รดน้ำนะคะ ให้วัสดุปลูกชุ่มเลย ใบโยกใบคอดกันเลยทีเดียวนะคะ น้ำจากสายยางแบบรุนแรงสุดนะคะ โถโถโถน้องหนู ก็อึดๆนะลูก เบาลงหน่อยนะคะ ก็อย่างนี้เลยอะค่ะ ปุ๊กก็จะจ่อลงไปแบบนี้ให้เขาชุ่มนะคะ แล้วก็แน่นนะคะ เนี่ยให้อยู่บนในแบบวัสดุปลูกแล้วแน่นนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ เอ๊ะ จะรอดไหมเนี่ยทุกคนว่า <laughs> พอวัสดุปลูกโดนน้ำนะคะ เขาก็จะแน่นนะคะ รวมตัวกันแล้วก็ยึดน้องๆเนี่ยเขาไว้ด้วยกันมากขึ้นนะคะ ไหนลองเช็คกันนิดนึงนะคะ เห็นไหม น้องเอาอันนี้เขาแบบเขาไม่แน่นหรอ เราก็ต้องกดเขาหน่อยนะคะ โอเค นี่ แน่นแล้วค่ะ แน่นแล้ว เนี่ย แน่นแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับภารกิจในการ หัดชำนะคะ น้องกวักมรกตดำด่างส้มนะคะ แบบที่ตัดเองชำเองนะคะ ชำแบบใบติดก้านด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลกันนะคะ ว่าสักเดือนหนึ่งน้องเขาจะมีรากไหม หรือน้องเขาจะ เป็นยังไงต่อไปนะคะ ฟุกเองก็ลุ้นมากเลยนะคะ ว่าจะรอดสักกี่ต้น จะเปิดด่างให้ชื่นใจสักกี่ต้นนะคะ เพื่อนๆก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ฟุกด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนะคะ หัดทำไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฟุกด้วยนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ฟุกได้ ทำคลิปต่อๆมาแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ